ไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะ ลองถูกที่เดียวเลยนะคะ ดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดี
มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วยค่ะคุณแม่คะ
ของแม่ แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา สลักเพชรอ่ะ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ใช่ค่ะ ก็ เนี่ยเว ลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุก
ค่ะค่ะ
พยุงพยุง พอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่ง
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
อืมค่ะ ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
<chuckles> และการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูก
อา
ปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้วเพราะว่าไปไม่ไหว
ครับ
แล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไงเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้ว
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ
เราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับเพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซอง เบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้ว
แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่สินค้าดีบูนเนี่ยมันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ คุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
ครับแนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะทานได้เลย
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะ
เข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยปวดประมาณ2
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อมก็ดีบูนนี่ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้ เต็มร้อยอะครับ
โอ้โฮ
คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ <laughs>
โอ้โฮ
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ ตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวมทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ผ่าให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่าเขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะดีอะเหมือนกับเราอะได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
โอ้